นะมึงพูดอะไรนะ
อย่า อย่ามายุ่งผมจะเล่นเกมกับพี่คิมผมพูดอย่างนี้
อุ้ยอย่างนั้นเลยวะคือแบบอย่ามายุ่งกูจะเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมเออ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 แล้วแบบนี้พิมถาเขาถ้าเกิดว่าพิมถาเขาแบบเขาจะกล้าไปมีแฟนเป็นคนอื่นไหมเนี่ยเพราะมึงไม่สนใจเขาเนี่ย
ไม่กล้าเลย ส่งแชทไลน์ให้ดูทุกวัน
ไม่กล้า
อืม
เหรอบอกรักมึงทุกวันเลยเหรอ
เออแล้วไอ้เนี่ย แล้วนี่อะพี่
เออเออ
เต้ยจรินพรอะเป็นไงบ้าง
เออ ฮะ เต้ยอะไรนะ
เต้ยจรินพร เต้ยเต้ยจรินพร
เต้ย อ๋อที่คุยกับกูอยู่ทุกวันเนี้ยนะ
เออ
ขอบคุณมากครับที่ส่งมาให้กู ก็ดีก็ดีที่ก็คุยกันไปเรื่อยๆล่าสุดนี้กูเพิ่ง ใช้ให้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ ล่าสุดนี้เออเพิ่นว่า
เขาว่างเขากด
กูอยากกินราเมงกูอยากกินราเมงที่ฮอกไกโดเพิ่งว่าใช้เขาไปเมื่อวานนี้แหละเพิ่งกำลังเดินทางไปเดี๋ยวก็กลับมาซื้อมาให้ อืม
พี่คิม
ฮะว่าไง
แม่ผมมาแล้ว
แม่แม่เห็นแม่มาที่ห้องเหรอ
ซื้อขนม ไปซื้อขนมมาแล้วอยู่ข้างหลัง เออไปซื้อข้าวมาแล้วแล้วเอาเลสีส้มนะ
เหรอ
ห่อใหญ่ สีส้ม
เลมันอ้วนเลมันอ้วนกินไม่ดีหรอก
ผมผอมอยู่แล้วเขาบอกให้เพิ่มน้ำหนัก
เหรอ
พี่คิมพี่คิม
ไม่เคยพูดเลยอย่ามา มึงอ้วนเกินไปแล้วซีฟ้า
คิม
ฮะ
พี่คิม
ครับ
หูฟังยี่ห้ออะไร
หูฟังอันเนี้ยเหรอ
อืม
ยี่ห้อหาอะไรไม่รู้อันละ199เอง
คิมพี่คิม
ว่า
คิม
ฮะ
หมวกทำไมพี่ใส่หมวกกลับด้านอ่ะ
อ๋อหมวกกับได้เพราะว่าถ้าใส่หมวกข้างหน้ามันเดี๋ยวแสงบังหน้าผากมองเห็นไม่ชัด
อ๋อพี่คิมพี่คิม
เออเออ
พี่คิม
ว่า
กระเป๋าอ่ะกระเป๋าอะไรอ่ะด้านหลังอ่ะ
กระเป๋าเหรอเป็นกระเป๋า
ซื้อของมาเหรอ
ไม่ใช่มือสองเป็นมือหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าสภาพมันจะเก่าตั้งแต่เป็นมือหนึ่งอยู่แล้ว
มือสอง ดูยังไงก็มือสอง
ไม่ใช่มือสองคือมันเป็นมือหนึ่งคือมันทำมาจาก ผ้าคลุมเต็นท์รถตู้คอนเทนเนอร์ครับผมครับผม
พี่คิมพี่คิมพี่คิม คิมพี่คิม
อ่ะว่า
ฟันมานานยัง
อะไรนะ
ตัดฟันมานานยัง
เดี๋ยวฟังไม่นานนะไม่ถึงปีเลยฟันยังห่างเลยว่า
พี่คิมพี่คิม พี่คิม พี่ถอดเหล็กตอนไหนเนี่ย
อะไรนะ
พี่ถอดเหล็กตอนไหน
เขาบอกว่าอีกประมาณเขาบอกอีกประมาณปีกว่าอืม
พี่คิมพี่คิม
ว่าไง
พี่เขียนคิ้วไหมเนี่ย
พี่ไม่ได้เขียนน่ะเดี๋ยวนี้กันคิ้วมาแล้วคิ้วสวยอยู่แล้วอะ
พี่คิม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 
ว่าว่า ฮะว่า
เสื้อพี่ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยังไม่มียี่ห้อแฟนคลับซื้อให้กูก็ไม่รู้เท่าไหร่กันตัวใหญ่ชิบหายว่าไงว่าไง
พี่คิม พี่คิมพี่คิม
ว่าครับ
พี่คิมพี่เอาหมอนรองด้านหลังเหรอ
ว่า พี่เอาหมอนรองด้านหลังด้วยเพราะว่าพี่จะได้นั่งตัวตรงๆมันไม่เสียบุคลิกภาพ
พี่คิมพี่คิมพี่คิม
ว่าไงครับครับครับผม
เออเออวันนี้แม่ผมขับรถมาจากขอนแก่นด้วย
เฮ้ยจริงดิวะ
เออพี่คิม พี่คิมพี่คิม
เฮ้ยว่าไงว่าไงว่าไง
คิมพอแม่ผมมาเอาเก้าอี้ที่ขอนแก่นมาด้วยเก้าอี้เล่นเกมอ่ะ
เออ จริงเหรอวะแต่คอมมึงพังไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรเหรอวะ
เออพี่คิม พี่คิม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 
ฮะ เออว่าเออเออ
เออแม่ผมมาพาไปดูคอมใหม่ด้วย
เอ้ยดีเลยซื้อสเปคดีๆเทพๆอ่ะว่าเออเออว่าไง
เออพี่คิม พี่คิมพี่คิมพี่คิม พี่ไปดูคอมมาผมได้ปะ
ได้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 
โอเคโอเค
อ้าวไม่ถามต่อแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ กูตอบมึงได้ยันวันพรุ่งนี้แหละ
พี่คิมพี่คิม
ว่าไงครับว่าไง
ผมไปอาบน้ำก่อนนะ
ได้ครับได้ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ย
พี่คิม
น้องน้องฟ้าน้องฟ้าน้องฟ้า น้องน้องฟ้าน้องฟ้าน้องฟ้า
ครับครับว่าไงครับ
น้องฟ้า น้องฟ้าเข้าอาบน้ำน้องฟ้าอย่าปล่อยลูกน้องฟ้าเอาไว้พิดฟ้านะ
มีแต่ลูก มีแต่ลูกไอ้แบงค์ลูกแบงค์เต็มไปหมดเลย
พ่อแม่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 
ไอ้แบงค์
พ่อฟ้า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 
พ่อคิมพ่อคิมพ่อคิมมาแล้วพ่อคิมมาแล้ว
พ่อ
พ่อคิมมารับหนูแล้วพ่อคิม
อ่าอย่างฮะไปไปจะไปอาบน้ำจริงใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
จะไปอาบน้ำจริงใช่ไหมเนี่ย
จริงไปแล้วเอาลงเลย
โอเคโอเค see you again
พี่คิมพี่คิมพี่คิม
ฮะว่าไงครับ
พรุ่งนี้ผมตื่นเช้า
อืมเดี๋ยวกูจะรอดูมึงแต่เช้าเหมือนกันกูจะตั้งนาฬิกาปลุกมาดูมึงในทีวีนะ
เฮ้ยพี่คิมพี่คิมพี่คิม
ว่าไงว่าไง
คิม เอ้ยเดี๋ยววันนี้ผมนอนวันนี้ผมนอนเร็ว
ว่าครับว่า มาอ๋อฝันดีฝันดีรีบนอนเร็วอย่านอนดึกล่ะ
เอ้ยพี่คิมเฮ้ยเฮ้ยพี่คิมพี่คิม
ว่าไงครับ
วันนี้ผมนอนกับแม่แม่มา
ครับครับ นอนกับแม่อย่าลืมกอดแม่นะนานๆแม่มาทีนึงนะเว้ยเก็บห้องให้ดีๆแล้วกัน
เออพี่คิมพี่คิมพี่คิม
ฮะ
พี่คิมพี่คิมรีบนอนนะวันเนี้ย
ว่าไง เออ เออจะได้ตื่นมาดูมึงตอนเช้าใช่ไหม
เออ
อ้าวหมดยังอ่ะ
เอาลง หมดแล้วเอาลงเลยไป
โอเคนะโอเคนะโอเคโอเคโอเค
บ๊ายบาย
น้องฟ้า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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยน้องฟ้าน้องฟ้าไปซ่อมคอมพรุ่งนี้นะพี่รออยู่พี่อยากเล่นเกมกับน้อง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพูดเป็นเล่น
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
น้องฟ้าน้องฟ้าน้องฟ้า
เฮ้ย เฮ้ยว่าไง
ถ้าพี่เก็บเวลนำไปก่อนไม่เป็นอะไรเหรอ
เป็น
งั้นต้องกูต้องไม่เล่นใช่ไหม
เฮ้ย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 
มึงเฮ้ยเหี้ยอะไร
ไม่รู้
<laughs> อ๋อไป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 เจอกันเจอกันอันนี้แหละ
ไปแล้วไปแล้วเอาลงเลย
เออ เรียบร้อยครับลงไปแล้ว เออ เออ อะไร ปวดหัวมากเลยคุณคิดดูนะ แล้ว ต้องเจอกับมันไปอีกถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย เจออะไรแบบเนี้ยทุกวันทุกวัน นี่มันยังมีหน้าให้เป็นปีย้ายหอใหม่มีสระว่ายน้ำมีหน้าชวนไปอยู่หอด้วยเลยทุกวันนี้ อยู่กับมันแล้วปวดหัวใจหาขนาด10 วันที่ผ่านมานี่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงยังไงดีละ ลำบากเหลือเกินลำบากใจเหลือเกินมีมันนอนอยู่ข้างๆ9 คืน พี่ครีม อืม